องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,566 พรรษา ปัจจุบันสมัย กุมภาพันธ์ มัคคมาส สุรทินที่ 28 วันอังคารคือวันนี้ จัดเป็นปัจจุบันวารยังพระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมเริ่มตะวันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น มีในอันท่านสาธุชนทั้งหลายจะพึงกำหนดจดจำนับด้วยประการฉะนี้ อิโต ปรัง สากัจจัง ธัมโม โสตโพ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย วาระโอกาสต่อจากนี้ไปจะเป็นการแสดงซึ่งกัณฑ์สังกาส ตามไปด้วยคาถาพัน 13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถาตามลำดับนั้น ในกัณฑ์เริ่มแรกนี้เป็นกัณฑ์สังกาสบอกอายุสืบทอดของพระพุทธศาสนา ขอบรรดาท่านสาธุชนทุกท่านจงตั้งจิตตั้งใจเพื่อเป็นการส่งเสริมบารมีบุญญาราศีของเรา บุคคลใดใคร่สดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนาในมหาเวสสันดรชาดก บุคคลผู้นั้น เมื่อสั่งสมบุญญาบารมีแก่กล้าถึงคราวแล้วก็จะได้เกิดในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรโย ในอนาคตกาลที่จะมาถึง จงตั้งจิตตั้งใจและก็ฟังด้วยสัจจะเคารพเป็นอันดีเทอญ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิชัยมังคละ อังผู้หอมพรหมวิหารสถานดวงวิเศษ เพื่อว่าให้เป็นเหตุแก่สัตว์ทั้งหลาย ให้ได้ตั้งอยู่สุขเกษมสำราญ พระบรมธิมโพธาสี